ชะลอวัยเนี่ยคือเราอยากแก่ไหม คำถามของหมอคือเราอยากแก่ไหมเราอยากมีสุขภาพดีไหมเราอยากต้องไปโรงพยาบาลบ่อยๆไหมเราอยากจะ มีสุขภาพเหมือนคนสูงอายุที่เราเห็นกันอยู่ในปัจจุบันหรือเปล่านะคะอย่างคุณพ่อคุณแม่เราเนี่ยคนรอบตัวเราเนี่ยที่ท่านมีอายุแล้วจะเห็นว่าท่านต้องทานยาเยอะๆหรือเราต้องพาไปโรงพยาบาลบ่อยๆแล้วเจอคนที่โรงพยาบาลเนี่ยสุขภาพเป็นอย่างนั้นในอนาคตเราอยากเป็นอย่างนั้นไหม อันนี้คือคำถามนะคะ anti aging เองเนี่ยที่หมออยากให้ทุกคนกลับมาดูแลตัวเองเพื่อป้องกันภาวะความเสื่อมที่เกิดขึ้นในร่างกายทำให้ตัวเองเนี่ยมีสุขภาพดีดูดีมีความสมบูรณ์ในร่างกายการทำงานของร่างกายมีความสมดุลมากขึ้นนะคะก็จะทำให้เราแข็งแรงขึ้นนอกจากนี้แล้วเนี่ยในอนาคตนะคะเรามองตัวเองว่าเราอยากเป็นคนมีอายุที่มีสุขภาพดียังออกไปไหนต่อไหนได้โดยที่ไม่ต้องมีใครมาคอย support เรานะคะเพราะถ้าเมื่อไหร่ที่เรามีโรคเข้ามาปุ๊บความรู้สึกเรามันจะมีเรื่องของซึมเศร้าหรือว่ามีภาวะทางจิตใจเข้ามาด้วย เพราะหมอมองว่าในเรื่องของ anti aging อะค่ะนอกจากจะทำให้ร่างกายเราอะมีสุขภาพที่แข็งแรงแล้วยังป้องกันโรคอื่นๆที่เกิดขึ้นด้วยในอนาคตหมอถามหน่อยว่าเราอยากไปโรงพยาบาลไหม เราอยากเป็นเหมือนคุณพ่อคุณแม่เราที่ต้องทานยาเยอะๆหรือเปล่า นะคะหรืออยากให้ท่านเหล่านั้นเนี่ยลดปริมาณยาที่ทานแล้วทำให้ร่างกาย มีภาวะแทรกซ้อนอย่างอื่นไหมอย่างเช่นไขมันสูงเมื่อทานยาลดไขมันแล้วรู้ไหมว่าไขมันอันนั้นจะถูกกลับไปพอกที่ตับแทนเคยรู้บ้างไหม ยาเรื่องของเบาหวานมีผลข้างเคียงอะไรบ้าง และการที่เราทานยาเยอะๆเหล่านั้นมีผลเสียอะไรหรือเปล่า นะคะเพราะฉะนั้นหมอเลยมองว่าในเรื่องของศาสตร์ anti aging ทำไมคนถึงต้องกลับมาสนใจตัวเองดูแลตัวเองให้ดีขึ้น เวชศาสตร์ชะลอวัยหรือ anti aging นะคะจริงๆแล้วชื่อเต็มนะ anti aging and regenerative นะคะมันก็คือในเรื่องของการชะลอวัยและลดความเสื่อม ความเสื่อมที่เกิดขึ้นเนี่ยหมายถึงว่าความเสื่อมที่ทำให้เกิดโรคต่างๆในร่างกายทำให้เกิดในเรื่องของ organ damage นะคะหรือว่าอวัยวะต่างๆเนี่ยทำงานได้น้อยลงนะคะจริงๆแล้วเวชศาสตร์ชะลอวัยเนี่ยคือตั้งต้นมาจากการที่เห็นคนเราเป็นโรคเนี่ยแหละค่ะแต่เรามองดูแล้วว่าโรคที่เกิดขึ้นเนี่ยมันจะมีโรคทั้งในเรื่องของโรคที่เกิดจากตัวเราเองกับโรคในเรื่องของติดเชื้อ ทีนี้ในเรื่องของ anti aging จะมาดูเรื่องของโรคที่เกิดจากตัวเองจะเกิดจากความเสื่อมนะคะโรคอะไรบ้างที่เราเห็นณปัจจุบันเลยเอาง่ายๆเลยค่ะโรคหัวใจเบาหวานความดันไขมัน พวกนี้คือโรคในเรื่องของ anti aging ดูแลได้ทั้งนั้นเลยนะคะเพราะพวกนี้เนี่ยเกิดจากความเสื่อมเรื่องของความดัน เกิดจากความเสื่อมของหลอดเลือดที่ทำให้มีการยืดหยุ่นไม่ดี หัวใจทำงานได้ไม่ดี มีการบีบตัวคลายตัวได้ไม่เหมือนเอ่อเมื่อตอนหนุ่มสาวนะคะ หรือว่าในเรื่องของคอเลสเตอรอลหรือมีไขมันมาเกาะมีแคลเซียมมาเกาะที่หลอดเลือดทำให้การยืดหยุ่นนั้นเสียไปเหมือนเปรียบกับท่อน้ำอะค่ะ ถ้าท่อน้ำเนี่ยมันมีความแห้งความกรอบมันก็จะแตกง่าย เพราะฉะนั้นพวกนี้เนี่ยก็จะมีปัญหาเรื่องของโรคหลอดเลือดและหัวใจง่ายขึ้น อย่างในเรื่องของเบาหวานเนี่ย ถ้าเราทานอาหารหวานเกินไป หรือร่างกายเราเนี่ยมีในเรื่องของกรรมพันธุ์เข้ามาเกี่ยวด้วย จะทำให้เรามีโอกาสเป็นเบาหวานมากขึ้น เราก็จะมาดูแลตัวเองได้ดีขึ้นจากในเรื่องของการคุมอาหาร นอกจากการคุมอาหารแล้วสารอาหารบางตัวจะทำให้เราปรับระดับน้ำตาลในเลือดให้คงที่ได้ อย่างนี้เป็นต้นนะคะ แล้วก็ในเรื่องของฮอร์โมน เราไม่เคยรู้เลยใช่ไหมว่าฮอร์โมนในร่างกายเนี่ยมีผลกับคอเลสเตอรอล เอาง่ายๆเลยจากประสบการณ์ของหมอนะคะ เมื่อก่อนตอนหมอจบออกมาเนี่ย หมอก็จะไปช่วย check up เราอาจจะเคยได้ยินว่า check up เนี่ยคือการตรวจสุขภาพประจำปี แล้วหมอก็เคยเจอคนไข้ถามหมอว่าเออคนไข้อายุประมาณ ยี่สิบ กว่า สามสิบ เจาะเลือดออกมาเจอคอเลสเตอรอลสูง ซึ่งเวลาเราคุยกันเนี่ย คนไข้ก็จะบอกว่าผมคุมอาหารก็แล้ว ออกกำลังกายก็แล้ว ทำไมคอเลสเตอรอลยังสูงอยู่ ณ ตอนนั้นหมอตอบคนไข้ไม่ได้นะว่าเพราะเกิดอะไรขึ้น แต่เมื่อหมอเข้ามาศึกษาตรงนี้เนี่ย คอเลสเตอรอลคือสารตั้งต้นของการผลิตฮอร์โมนเพศ และฮอร์โมนถึงการอยู่รอดของร่างกาย เพราะฉะนั้นถ้าเมื่อไหร่ที่เรามีภาวะเครียด ความไม่สมดุลของฮอร์โมน มันก็อาจจะทำให้ตัวคอเลสเตอรอลเนี่ยมีระดับสูง แต่ไม่ได้สูงมากขนาดคนคนมีอายุนะคะ ซึ่งตรงนี้ถ้าเขา balance ตัวเองได้ดีเนี่ย ก็จะทำให้คอเลสเตอรอลเขาลดลง แล้วสุขภาพเขาก็ดีขึ้นไปด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยในศาสตร์ของ anti aging เนี่ยหมอถึงบอกว่าไม่ได้ทำให้ดูเด็ก หรือว่าเหมือนเป็นอายุ สิบ กว่า แต่ว่าจะทำให้ร่างกายการทำงานของร่างกายภายในค่ะ น้อยลง สิบถึงสิบห้า ปี เพราะฉะนั้นมีผลทำให้สุขภาพหลักของเราดูดีขึ้น บางคนเห็นไหมว่าอายุ เจ็ดสิบ แต่ทำไมเหมือนคนประมาณ หกสิบ เลย เพราะเขามีความคล่องตัว มีความแข็งแรง มีความสมดุลจากภายใน เพราะฉะนั้นหมอถึงมองว่า anti aging ค่อนข้างสำคัญในปัจจุบันนะคะ เอาตรงๆนะคะ ตอนที่หมอมาศึกษาเรื่องของเวชศาสตร์ชะลอวัยหรือ anti aging เนี่ย หมอโดนตรงคำที่ว่า anti aging อยากแก่ไหมอะหมอไม่อยากแก่นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยพอบอกว่ามีคณะ anti aging เฮ้ยมันคืออะไรอะเราเริ่มอยากรู้ แล้วมันก็ยังไม่มีในเมืองไทย เพราะฉะนั้นหมอก็เลยสนใจแล้วก็เริ่มศึกษามากขึ้นว่า anti aging คืออะไร แล้วพอได้เข้ามาศึกษาเพิ่มเติมเยอะขึ้นเรื่อยๆ อ๋อ anti aging มันทำให้เราดีขึ้น ดีขึ้นจากตัวเราเอง แล้วก็มีในเรื่องของสารอาหาร ที่เราไม่เคยคิดว่ามันสำคัญ นะคะ สารอาหารต่างๆเหล่านี้เราไม่เคยรู้เลยว่าเวลาเรากินส้มลูกหนึ่งเนี่ยมันจะได้วิตามินแค่ไหน หรือ process ในเรื่องของกว่าส้มจะมาถึงปากเราเนี่ยมันมี process อะไรบ้าง หมอมองว่า ในปัจจุบันนะคะเวลาเราไม่สบายยาไม่ได้ตอบโจทย์เราซะทีเดียว ไม่ใช่ที่สุดของการรักษา แต่การรักษาจริงๆเนี่ยอยู่ที่ตัวเรา การที่ตัวเราได้สารอาหารที่ร่างกายขาด ได้เพิ่มเติมในส่วนที่ร่างกายควรจะต้องการ อันนั้นคือตอบโจทย์การรักษาของตัวเอง หมอมักจะบอกคนไข้ว่าหมอที่ดีที่สุดก็คือตัวคุณไม่ใช่หมอ เพราะหมอได้แค่แนะนำ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ายูไม่ดูแลตัวเอง หมอบอกไปแล้วว่าหมอให้วิตามินตัวนี้แนะนำตัวนี้แล้ว ยูไม่ทาน อาการดังนั้นน่ะก็อาจจะไม่ได้หาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ บางคนทานยาไปแล้วทำไมไม่ดีขึ้นสักที เพราะร่างกายยังขาดสารอาหารบางอย่างอยู่ อย่างเงี้ยเป็นต้นค่ะ ตรงนี้มันก็เลยทำให้หมอรู้สึกสนใจมากขึ้น แล้วก็ประกอบกับคุณพ่อคุณแม่เนาะ ท่านก็มีอายุเยอะแล้ว แล้วก็ทานยาค่อนข้างเยอะ เราก็ได้มาดูแลท่านเพิ่มขึ้น ก็ทำให้ท่านสุขภาพดีขึ้น แล้วก็ตัวยาก็ลดลงอะค่ะ จากเดิมที่ต้องทานเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็หมอเชื่อว่าอาหารก็คือยา หมอก็เลยมองว่าในส่วนของอาหารเสริมเนี่ย ในเรื่องของ anti aging ที่เขา report ออกมาหรือทำเป็น paper ออกมาเนี่ย ค่อนข้างมีความน่าสนใจ เพราะมันจะทำให้เราได้สารอาหารที่ครบถ้วนสมบูรณ์จริงๆ หมอเชื่อว่าในอนาคตเนี่ยคนสนใจในเรื่องของการดูแลสุขภาพของตัวเองมากขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นในเรื่องของเวชศาสตร์ชะลอวัยเนี่ยคิดว่าคนน่าจะเข้ามาศึกษามากขึ้น อย่างตอนนี้ค่ะ ในปัจจุบันเองเนี่ยในเรื่องของโควิดเอง ทำให้ไลฟ์สไตล์ของคนเปลี่ยน เพราะฉะนั้นเนี่ยมันมี new normal เกิดขึ้นเยอะมากนะคะ แล้วก็เรื่องสุขภาพจะเป็นเรื่องอันดับหนึ่งที่ทุกคนสนใจนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยหมอมั่นใจมากว่าแนวโน้มในอนาคต เรื่องของ anti aging จะมา แล้วก็เชื่อว่า anti aging ตัวนี้ค่ะ จะช่วยป้องกันทุกคนก่อนเกิดโรค หรือว่าแม้กระทั่งเกิดโรคแล้วก็ทำให้ความรุนแรงของโรคลดลง ลดการเสื่อมของเซลล์ได้ดีขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกคนก็จะมีสุขภาพดีขึ้น แล้วก็ถ้าสูงอายุก็จะทำให้เป็นคนสูงอายุที่มีสุขภาพดี นะคะ อย่างคนในปัจจุบันเองหรืออายุน้อยๆเองก็ดีก็จะมีในเรื่องของสุขภาพที่แข็งแรงนะคะ แล้วก็ติดเชื้อยากขึ้นค่ะ